สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ พามาดูหน้างานอาจารย์ชายครับ โอ้ อาจารย์ชายฝีมือไม่ธรรมดานี่ นี่ทำถนนได้สุดยอดเลยครับ สวยงามครับ อันนี้ขุดสระครับ ขุดสระ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันก่อน ไป ลงไปก่อนครับ ลงก่อนครับ งานชั่วโมงครับ ทำถนน แล้วก็ตีคันนาใหญ่ โอ้ ได้ตัวเดินใหม่ครับ แจ๋วเลย โอ้ สวยเลยเนาะ สวยเลยนะ โอ้ สวยแล้วทีนี้ อันนี้เอาให้มันเป็นรูปสระบ่ เอาต่อเลยใช่ไหม
เป็นรูปร่าง
อ๋อ
ดีจังเลย
ครับ
ก็เดี๋ยวมีดินไปใต้ผม
เออ โยนไปพุ่นเลย เติมเชื้อเพลิงก่อนครับ โอ้ อาจารย์ชายได้ตัวเดินใหม่ โอ้ โอ้ ต้องมีโหลดหน่อยครับ โอ้
อาจารย์ที่เจอที่เหรอ
โอ้ เอาจาระบีมาให้ไม่ยอมอ่านอีก
โอ้ย อย่าพูดออกสื่อดิ
เอ้า
ทำชั่วโมงมันไม่มีเวลา
<laughs> เออ ได้เลย มาได้เลยเนี่ย เอา เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลุยต่อครับ โอ้ ทำไมต้องตั้งลำงั้นล่ะอาจารย์ชาย ครับ
โทรหาบ่ เพิ่นสิไปเอากอไผ่ออกให้นะ
โทรหาอยู่ ครับ
ว่าพ่อวันนี้บอกเลยนะใช่ไหม เดี๋ยวจะให้เน็ตโทรไป เอาไอ้กอไผ่ออกจากที่เขา
มีแต่แม่รังเลยป่ะ
ใช่ตั้ง
ลูกรัง แม่รัง ตัวนี้คุณไม่เข้าเลย โอ้
ตั้ง
ก็
มันหลอกหน้าหอดนั่งรถเลยไปก็ได้
โอ้ โอ้ อ๋อ โอ้ มันหิวกินจาระบีแล้วจานชาย เจอจาระบีไปเงียบเลยครับ โอ้ดินสวยเหมือนกันนะเนี่ย สระลงนี้เขาขุดเอาดินนะครับแล้วก็เอาดินออกไม่หมด เอาดินออกไม่หมดครับน่าจะเจอฝนก่อนครับ ก็เลยไม่เสร็จครับ แต่ไม่ใช่ผมมาขุดไว้นะ คนอื่นมาขุดไว้ครับ เจ้าของก็เลยต้องจ้างมาทำเป็นชั่วโมงเอาครับ โอ้ โยนดินสบายๆเลยครับ ไม่มีควันเลยสังเกตดู อุ้มดินได้เยอะมากเลยครับดินแบบนี้ครับ โอ้ สุดจัด อัดจระบีไปเงียบเลย อู้ เจอแม่รังครับ โอ้ โอ้ ออด โอ้ โอ้โห โอ้ แม่รังล้วนๆเลย เสียงเพราะมากครับ ทำงานแบบไม่มีอ้วกไม่มีอ้ากเลยครับ เสียงเครื่องเดินเสมอมากเลย ดู นี่ รถนี้หลายปีเลยครับประมาณ น่าจะได้อะ40 ปีแล้วแหละ โอ้ถือว่าทนมากเลยนะ โอ้ เก็บตรงนี้เสร็จ แค่ถึงแนวนี้ครับแนวนี้แล้วก็เกียร์กองดินเกียร์กองดินก็จบงานตรงนี้ครับ เรียบร้อย สำหรับงานตรงนี้ เดี๋ยวจะไปลุยที่อื่นต่อ นู่นครับ จารย์ชายเดินตีคันนา หมดงบประมาณตรงนี้ก็อยู่ที่ 20,000 บาทครับเจ้าของ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้ร้อนมากเลยครับสวัสดีครับผม